สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเช็คราคานะคะ ต้นกวักใบโพธิ์ด่างขาวกันนะคะ ทุกคนค่ะ ในช่วงนี้นะคะรู้สึกว่า มีการนำมาขายนะคะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะมากๆเลย ความจริงต้นกวักใบโพธิ์ด่างขาว อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเลยคิดว่าไม่ใช่ไม้กระแสนะคะเขาเป็นไม้ด่างไทยนะคะที่ที่ราคาเขาก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะ เพราะตั้งแต่ที่เรรู้จักเขาตั้งแต่แรก ราคาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือถ้าด่างสวยๆก็ก็ราคาหลักหมื่นขึ้น ถ้าต้นใหญ่ก็ก็ก็มีหลายหมื่นนะ คือตอนที่เรเข้ามารู้จักไม้ด่างเริ่มเริ่มแรกก็ราคาประมาณนี้นะคะ เรคิดว่ามันไม่ใช่ไม้กระแสและราคาเขาไม่เหวี่ยงเลย ก็คือราคาก็อยู่ประมาณนี้ตลอดนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ที่มีครอบครองนะคะ อยากจะปล่อยในราคาไหนแค่นั้นเองล่ะค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ราคาที่เรนำมาฝากเนี่ยนะ ก็เรพยายามนำราคาที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะคะ มาให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อว่าใครสนใจอยากจะซื้อหรืออยากจะปล่อยขายนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะซื้อได้ค่ะ หรือว่าใครอยากปล่อยขายก็จะได้รู้นะคะว่า อาพอจะปล่อยขายได้ในราคาที่เท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วราคาที่เรนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นราคาในกลุ่มของการซื้อขายกวักใบโพธิ์ด่างทุกชนิดนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจที่จะเก็บไม้ด่างนะคะ เหมือนเดนะคะ ก็คือเก็บไม้ด่างสร้างรายได้หรือว่าเลี้ยงเพราะความรักก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อนะคะเดอยากให้ทุกคนนะคะ ศึกษาไม้ด่างต้นนั้นดีๆนะคะ ศึกษาไม้ด่างสืบดูราคานะคะ แล้วที่สำคัญก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อกับผู้ขายท่านใด ท่านต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ ว่าผู้ขายท่านนั้นนะคะ เป็นผู้ขายจริงนะคะ ไม่ใช่โจรนะคะ เพราะว่าล่าสุดเพื่อนของเรก็โดนนะคะ ทุกคนเรเองนะคะก็โดนนะคะ ก็เจ็บมาเยอะนะคะ ก็อยากเตือนนะคะ คนที่จะซื้อไม้ออนไลน์นะคะ ทุกคนค่ะ คนขายจริงก็เยอะค่ะ โจรก็มีนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ดูดีๆค่ะ เราไปเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นจากต้นสวยๆนะคะ ทุกคนเครดิตเจ้าของไม้เรใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านพิจารณาเอาเองนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างต้นนี้นะคะก็ด่างวากิวนะคะ ราคา ห้าสิบเค ค่ะ เป็นการโพสต์ขายนะคะ เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เรไม่แน่ใจว่าขายไปหรือยังนะคะ ก็สามารถติดต่อไปตามเครดิตที่เรให้ไว้ได้เลยนะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ก็พิจารณาตามภาพนะคะ ดูตามขนาดไซส์ความด่างได้เลยนะคะ ราคา สองพันเจ็ดร้อย ค่ะทุกคน ต้นนี้นะคะก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ เขาก็จะมีความด่างให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะ เครดิตเจ้าของไม้เลยก็ใส่ลงให้แล้วนะคะ เป็นราคาการขายเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ต้นนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะทุกคน ก็พิจารณาตามภาพเลยนะคะ ทั้งลายด่างและก็ความโตของต้นนะคะ ต้นนี้ราคา สามพัน นะคะทุกคนค่ะ ก็พิจารณาตามรูปเช่นเคยนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีการติดด่างมาน้อยๆนะคะทุกคน ถ้าลักษณะการด่างน้อยนี้ ถ้าใครสนใจอยากซื้อให้ขอดูต้นแม่พันธุ์ได้นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นเบบีนะคะทุกคน ราคาก็โอเคนะคะ ซึ่งอย่างเรอะตอนที่เรเก็บไม้ด่างใหม่ๆ เรก็จะชอบซื้อไม้เล็กๆนะคะ เพราะราคามันย่อมเยาเนาะ ยิ่งถ้ามันมีด่างมาด้วยนี่ก็คือว่า อ่า มันก็มีสิทธิ์ลุ้นนะนะ อันนั้นคือ คือวิธีคิดของเรนะคะทุกคนค่ะ แต่สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงก็อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม้ที่มันต้นเล็กมันก็ยิ่งดูแลยากเนาะ มันอ่อนแอนะคะทุกคนค่ะ สำหรับมิตรรักท่านใดนะคะที่ คิดว่าจะ สั่งซื้อไข่ของกวักด่างขาวนะคะ เลยคิดว่าซื้อต้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็โอเคนะ หนึ่งมันก็งอกแล้ว สองเราได้เห็นว่าเขามีความด่างติดมาแล้วค่ะทุกคน แล้วเลยจะบอกว่าการเพาะไข่กวักอ่ะเพาะนานมากกว่าจะงอกนะคะทุกคนค่ะ ก็อยากมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้จะได้นำไปคิดและก็ตัดสินใจนะคะ เพราะว่าบางทีไข่ของกวักด่างเนี่ยก็แพงพอๆกับต้นเล็กเลยล่ะค่ะ ต้นนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ ทุกคนก็พิจารณาตามภาพนะคะ เขาก็มีความด่างติดมาแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ ต้นต่อไปค่ะ สามพัน ค่ะทุกคน รวมส่งด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะ เจ้าของไม้ลงข้อมูลให้นะคะว่าไม้มีสองยอดราคา สี่พันห้าร้อย ค่ะทุกคน ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ราคาแบบอัปเดตมากๆเลยนะคะ ผู้ขายนะคะ หรือว่าเจ้าของไม้เพิ่งลงขายเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเองค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะทุกคนค่ะ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเค หรือว่า สองหมื่น บาทนะคะทุกคน ก็ ความด่างเขาก็ชัดเจนนะคะ ราคากับความสวยเขาก็ไปคู่กันนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือราคามาคู่กับความงามนะคะทุกคน ต้นนี้ก็ สองร้อยห้าสิบเค ค่ะทุกคนค่ะ ราคาเมื่อ สิบสอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้เป็นการโพสต์ขายเมื่อเดือนเมษายนนะคะทุกคนค่ะ ต้นนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หกพันเก้าร้อย นะคะทุกคน ต้นนี้นะคะก็สำหรับสายงบน้อยเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ อันนี้เขาเป็นเบบีเลยนะคะ เขามีใบแล้วด้วย แล้วก็เราเห็นความด่างของเขามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะคะ ก็น่าจะเป็นการขายเมื่อเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่ามันขึ้นว่า ห้า สัปดาห์ที่แล้วนะคะทุกคนค่ะ รายการการขายการเสนอราคาพวกนี้อาจจะยังไม่ได้ขายไปนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเครดิตเจ้าของไม้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ มีเบอร์โทรเจ้าของไม้มาด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยค่ะ มาดูต้นต่อไปกันนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เป็นต้นใหญ่นะคะ ผู้ขายนะคะ หรือว่าเจ้าของไม้เปิดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเค หรือว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ต้นต่อไปนะคะ เจ้าของไม้ลงเป็นคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดนะคะว่าไม้มีสียอดนะคะ ราคาอยู่ที่ สามสิบเค หรือว่า สามหมื่น บาทนั่นเองค่ะทุกคน และนี่ก็คือราคาของกวักด่างขาวคร่าวๆนะคะ ที่เรนำมาฝากมิตรรักทุกท่านนะคะ ซึ่งเรก็พยายามเอาแบบที่อัปเดตที่สุดนะคะ สังเกตได้นะคะว่าจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมเมษายนนะคะ แล้วก็เดือนมีนาคมนะคะ เรก็หวังว่ามิตรรักนะคะ ที่สนใจอยากจะซื้อต้นกวักด่างขาวจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ และถ้าใครนะคะชอบคลิปการเช็คราคาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆนะคะ เรจะได้รู้ว่าทุกคนชอบนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ หวังว่ามิตรรักของเรจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากค่ะอ้อถ้าใครสนใจนะคะ อยากซื้ออยากขายนะคะ เข้าไปในกลุ่มการซื้อขายกวักด่างทุกชนิด เดี๋ยวเรจะใส่ชื่อกลุ่มไว้ให้นะคะ ทุกคนค่ะ สนใจเข้าไปได้เลยนะคะ เป็นกลุ่มใน เฟซบุ๊ก ค่ะ คลิปนี้เรไปก่อนนะคะ สวัสดีและขอขอบพระคุณมากค่ะ